สบายดีปะลุง พบพ้อกับซ่องปะลุงปะลุงเอ้ย มื้อนี้ก็มาเบิ่งสาวจ่อย
สบายดีพี่น้อง ถูเพื่อนพี่น้อง
มาซอย แม่น
ขี้นกเนาะ
ขี้นกหลาย
เอา
หลุดซ้ำ <laughs>
ขี้นกพี่น้องถูถู มันออกแล้วเนาะฮะ
ใส่หยังสาวจ่อย
ฮะ
น้ำละลาเนี่ย
เออทำอะไรแล้ว
บ่ได้จังอันนั้น
อ่ะแทบได้
อืม
อืมพี่น้อง
ต้องทำความความสะอาดคุมื้อคุมื้อเนาะ
ไอ้งานบ้านพี่น้อง
เจ้าก็เคยเฮ็ดอยู่บ่
อ้าวก็เคยเห็นแล้ว เคยพี่น้อง
ทำงานอยู่ไทยแล้วเนาะ
แม่น
อืม
โอ้สองปีได้
สองปีผู้ไปน่ะ
อือ
อืมฮึ
สองปีกว่าพี่น้องเอ้ยทำงาน
เพื่อสิได้เงินเนาะ
เออลมเด้อ ลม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  ลมแห้งจ้า
ลมแรงเกินเนาะ ลมแรงเนาะ
แม่ ขี้นก ขี้นกจ้า กูตัวแหกลาย
อืมฮึ ทางนี้แฮ่งก็หลายคือเจ้าว่าอีหลีซะเนาะ
เออลาย บอกก็ขับรถขึ้นลงลายลายเออ
กลางค่ำกลางคืนมันหลายเนาะ
แม่
มันแบบว่า จักสิว่าเมื่อเทื่อมันก็มาอยู่นะ
เออ
อืม
เออ ใช่เออ
ฮะ
แต่พลมค่อยหัวตีดินเลย
หยังเกาะ
แต่แต่พลมค่อยหัวตีดินเหรอ
เออแม่นมันหมื่นเนาะ
มันมือ อืม
กันมื้ออื่นเกียมไว้มื้ออื่นมีงานเนาะ
อืม
ถูไว้ ปุ๊ ทางพู้นก็ยังเกียมงานบ่ทันแล้วดอก
อืม ใช่เป็นพี่น้องขอโทษนะพี่น้องนะ มันทุ่มบอกถนัดไปได้พี่น้อง
แม่น เทื่อมันก็
นะ นั่นแหละพี่น้องนำบ้าน พอจะได้พอจะได้เงินเขาง่ายง่ายเด้อ
เพื่อสิเออเพื่อสิได้เงินเขาเนาะ
ว้าย
เราต้องถูต้องอันนั้นอีกโอ้
แม่
ยากลำบาก
ลำบาก
ถูแต่ทางนอกน่ะบ่
เออ มันมีอยู่กิโลนะ
อือฮึ แต่ก็ คัดเอานำเพิ่น
นะ นกลายนะมันขี้นะ
นกหลายๆปุเต็มไม้ปุลุงเอ้ย โอ้ตะ จักมาแต่ไสเฮ็ดรังไอ้แถวเทิงมันน่ะกะ
เออ นกลายก็ขี่ก็ลาย
นกกระจิบนกอิหยังเนี่ยเนาะ
เออ อืม
คัดจนบ่อยากออกความมันติด
บอกแล้ว พัดออกแล้ว
เบิ่นก็แต่เด็กนะเนาะ
แต่ว่ามือมืออื่นกันแล้วแต่มืออื่นได้เลย
เบิ่นเขาป้าลงมาบ่
อืม
อืม
ถ้าเป็นโทรมันจะออกได้ นะ
ฮะ
ถ้าเป็นโทรมันจะออกได้
แม่นเพราะมัน เหนียวมันติด เทื่อก็ต้อง ขออนุญาตเทื่อก็ใช้ตีนนำ
อืม
เพื่อมันซอยกันปะลุงเอ้ย สาวจ่อยมันขัดละเอียดคักมันยังเพราะว่าถนัดได้เพิ่นเคยเฮ็ดงานบ้าน ต้องละเอียดต้องแม่นยำอืม
เรียบร้อย
เป็นจั่งใดสาวจ่อยอ่าตะเบิ่งก็งามตาขึ้นพุ่นลงไอ้บาดนี้เนาะ
อืม
เพราะว่ามันก็แต่กี้ก็บ่คันอยากนั่งแหน่เพราะบ่กล้านั่งได้เพราะมันมีขี้นกก็
มาเป็นจุดลาย
ลางคนก็ถือเนาะ
เออ
ก็ถือนะถือเบิดซุผู้ซุคนหั้นแหละสวนหน้าดอกไม้แต่กี้ยังว่ามีบันไดเอาบันไดออกเฮ็ดดอกไม้ใส่งามบัดสาวจ่อยเพิ่นก็เป็นเวียกเป็นงานได้ถูบ้าน
เกลี้ยง ตะอยู่เป็นตะอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละไปแล้วพุ่นลุงเอ้ยหม้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปเฮ็ดเวียกก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รับชมช่องบ่ลุงกันเด้อปะลุง
ไปแล้วพี่น้อง